พนมลงมือ ทุกคนจะต้องรดน้ำตา จะให้ตาให้พร หลานหลานก็ให้พร ปู่หลานให้พรตาเหมือนกัน เออ แบบนั้นเลยลูกไปเอารดน้ำตาแล้วก็ให้พรเออ
เตียงออก
เออ
ตักน้ำ
อ้าว
ไม่เนี่ยเคย
ตักน้ำก็รด
ให้ตาเจรอสบายหรือเปล่า
ตักน้ำแล้วก็รดเออรดใส่มือตา
เสียเฮ้ยแล้วเฮ้ย
ตักน้ำแล้วก็รดใส่มือตา เออ เออรดใส่มือเอาแล้วก็พูดด้วย
นะ
ให้ตาสุขภาพแข็งแรง
ให้ตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อบาปมันยืนเด้อตา
อืม อืม
อายุยืนยาว
เฮ้ยเฮ้ย ต้องเจ้าต้องเยอะ เจ้าต้อง
ตา
ต้องตา
เรามาเรียนรู้ภาษาเขมรดีกว่า
อ้าว เออ
เออ
เออน่า
ตาก็
อ้าวต่อไปไป
ตาก็ ตาก็ดักดักบาลเจ้า
บอกไง
เออ
สุขภาพ
ดัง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 
เกี่ยว
คุณครูไม่ค่อยได้ยิน พูดดังดัง โอเค คุณครูให้พรนะ เดี๋ยว อ้วนอ้วนนี่
อ้าวไป
โอ้เนี่ย
เอาเนียง
เนียงไปเนียงเนียงขยับไปใกล้ๆตา
อย่ามาใกล้ๆ
เนียงขยับไปใกล้ๆตา
อืม
เอาเนียงรดน้ำให้ตาเนียง
อ้าว
เสียเฮ้ย
เอารดน้ำให้ตา
ปั้นตักให้เนียงนิดๆปั้นตักให้เนียงนิดๆเออเอา
เออ
เนี่ยเมียสตรองเกี่ยวออก
เออ
เออจ้า
พี่ล่ะเดี๋ยวหรือยังไปสิ
เอาพี่รถแล้ว
ยัง
อ๋อครับ
พูด
เสียเฮ้ยออกเฮ้ย
เออ เอาไป
เอาหน่วยอันนี้หน่วยโอนกบาลมัวเออ
เออ
กคลางๆนะ
อันนี้กวักเลยนะคนนี้กวักคลังๆเลยเคาะเหมือนหลวงพ่อคูณน่ะ สมัยหลวงพ่อคูณที่เอาไม้เคาะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ตาเรียงเชิญ
เรียงเจอเ
แต่ไม่มีว่า
เออ
เนี่ยนะมันจะรีบไปจบ
ตา มีเวทมนต์อะไรป้าแทงไหมตาพูด
อุ้ย
คาถาท่องคาถานะเสกคาถา
รออะไร
ให้ดูให้นะว่าร่าง
แรง หายเจ็บหายไข้ไม่มีไข้ไม่มีไข้แข็งแรงแข็งแรงอยู่กับหลาน
แข็งแรงแล้ว แข็งแรงแล้วกินได้นอนหลับก็แข็งแรงแล้ว